ถัดมา เป็นส่วนของการเลือกประเภทของเครื่องมือสำหรับการวิจัยทางสังคมศาสตร์ การวิจัยทางสังคมศาสตร์เนี่ยสิ่งที่เราศึกษาอาจมีหลากหลายยกตัวอย่างเช่น การวัดผลสัมฤทธิ์หรือการประเมินความสามารถทัศนคติของคนความรู้สึก หรือแม้กระทั่งการสังเกตพฤติกรรม การสัมภาษณ์ ซึ่ง เครื่องมือแต่ละประเภทเนี่ยจะมีความเหมาะสมสำหรับคุณลักษณะที่ต้องการวัดเนี่ยแตกต่างกันออกไป จากความหลากหลายของเครื่องมือและเครื่องมือแต่ละชนิดก็เหมาะสมกับการวัดที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยดังนั้นเราจึงควรที่จะทำความรู้จักประเภทของข้อมูลและก็เครื่องมือสำหรับการวิจัย ประเภทของข้อมูล กลุ่มที่1อะค่ะจะเป็นประเภทของข้อมูลที่เป็นการวัดผลการปฏิบัติของบุคคล ซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ individual performance ยกตัวอย่างเช่น แบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หรือแบบทดสอบเชาวน์ปัญญา แบบสำรวจความสนใจ หรือแบบประเมินบุคลิกภาพ ซึ่งอันนี้จะเกี่ยวข้องกับในเชิงบุคคลในเชิงปัจเจก แต่ประเภทที่ 2 ข้อมูลในลักษณะการวัดทัศนคติของบุคคลเนี่ยเครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็นแบบวัดเชิงอารมณ์หรือความรู้สึก ข้อมูลในลักษณะการสังเกตพฤติกรรม เครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็นแบบประเมินพฤติกรรม ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบตรวจสอบรายการ behavioral checklist ส่วนถัดมาก็คือข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง ข้อมูลส่วนนี้ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเอกสารของทางราชการ หรือแม้กระทั่งบันทึกผลการเรียนหรือ ข้อมูลเวชระเบียน medical record เป็นต้น ส่วนถัดมา จากการที่เรารู้จัก ประเภทของเครื่องมือสำหรับการวิจัยทางสังคมศาสตร์ ซึ่งมีความหลากหลายมีความเหมาะสมที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลที่แตกต่างกันออกไปแล้ว ในที่นี้จะขอนำเสนอถึงเครื่องมือ 4 ประเภทที่ในรายวิชาบทเรียนออนไลน์นี้ค่ะ จะพูดถึงก็คือส่วนแรกจะเป็นแบบสอบถาม ซึ่ง แบบสอบถามเนี่ยจะใช้เก็บรวบรวมข้อมูลจากผู้เข้าร่วมการวิจัย จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับข้อเท็จจริง ความรู้สึก ความคิดเห็น ความเชื่อ ทัศนคติ ความสนใจ การกระทำหรือการปฏิบัติ แต่ในขณะที่แบบสัมภาษณ์เนี่ยค่ะจะใช้สำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูลจาก ผู้ให้ข้อมูลสำคัญหรือเราเรียกว่า key informants ซึ่งเราจะเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการสัมภาษณ์ ถัดมาเป็นแบบสังเกต แบบสังเกตเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการบันทึกข้อมูลที่ได้จากการสังเกต สถานการณ์เหตุการณ์ ปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสนามการวิจัยของเรา หรือ เป็นการสังเกตพฤติกรรม หรือสังเกตการปฏิบัติ สังเกตการแสดงออกของผู้คนในสนามการวิจัยต่างๆ เหล่านี้เราก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลโดยใช้วิธีการสังเกต ถัดไปก็คือเป็นแบบบันทึกหรือ record ตัวแบบบันทึกหรือ record เนี่ยค่ะจะเป็นเครื่องมือที่ใช้บันทึกข้อมูลที่มีอยู่แล้ว อาจจะเป็นข้อมูลในลักษณะที่เป็นเรื่องราวในอดีต ข้อมูลเหล่านี้ปรากฏอยู่ใน รูปของเอกสารสิ่งพิมพ์ที่แสดงรายละเอียดข้อเท็จจริงต่างๆ ที่เราสนใจ ดังนั้นเราก็จะใช้แบบบันทึกอะค่ะ record เนี่ยไปเป็นตัวที่ใช้ในการสกัดข้อมูลต่างๆ เหล่านั้นออกมา ถัดมาเป็นเรื่องของการเลือกประเภทและรูปแบบของคำถามคำตอบในเครื่องมือวิจัยของเรานะคะ ซึ่งการเลือกประเภทของ รูปแบบคำถามคำตอบเนี่ยจะมีอยู่เป็น 2 ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนแรกจะเป็นลักษณะแบบปลายปิดหรือ close end กับส่วนที่ 2 จะเป็นแบบปลายเปิดหรือ open end แบบแรกก่อนนะคะ แบบแรกแบบปลายปิดเนี่ยจะเป็น ลักษณะรูปแบบของข้อคำถามที่ผู้วิจัยจะต้องกำหนดคำตอบเอาไว้ โดยที่กำหนดเอาไว้ให้มากที่สุดเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ตอบแบบสอบถามที่เขาสามารถตอบโดยที่ เลือกคำตอบเหล่านั้นได้ โดยที่ไม่ต้องเขียนข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีก ลักษณะข้อคำถามแบบปลายปิดเนี่ยค่ะผู้วิจัยจะต้องกำหนดคำตอบในแต่ละข้อโดยครอบคลุมความเป็นไปได้ทั้งหมดในการตอบในข้อนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเราเก็บข้อมูลในเรื่องของ generation เพราะฉะนั้น เราจะต้องสร้างคำตอบที่ครอบคลุม generation ทั้งหมดในข้อนั้นๆค่ะ ถัดมาเรา พูดคุยถึงแบบตรวจสอบรายการเช็คหรือ checklist นะคะ ซึ่ง แบบตรวจสอบรายการเนี่ยจะเป็น แบบเลือกคำตอบที่มีหลายข้อ แต่การเลือกคำตอบเนี่ยสามารถเลือกได้ในลักษณะเพียงเลือกเพียงข้อใดข้อหนึ่ง หรือเลือกคำตอบได้หลายข้อตามที่ผู้ตอบต้องการ ลักษณะของการเลือกตอบเพียงข้อใดข้อหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราสร้างข้อคำถามในเรื่องของ เพศ ดังนั้นคำตอบเนี่ยค่ะก็ควรที่จะเลือกตอบเพียงข้อใดข้อหนึ่งในข้อนั้นๆ หรือลักษณะการเลือกตอบได้เพียงข้อใดข้อหนึ่งอะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำถามเราบอกว่าท่านปฏิบัติงานสังกัดของสถานที่ทำงานของท่านคือภาครัฐ ภาคเอกชน หรือรัฐวิสาหกิจ แบบนี้ค่ะ คนตอบอะค่ะจะเลือกตอบได้เพียงแค่ข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้น อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ ลักษณะข้อคำถามที่เป็นแบบตรวจสอบรายการนะคะ ถัดมาลักษณะข้อคำถามแบบปลายปิด ซึ่งเป็นลักษณะ แบบมาตรประมาณค่าหรือที่เรารู้จักกันก็คือ rating scale ซึ่ง rating scale เนี่ยจะเป็นการตอบที่มีให้เลือกหลายข้อ แต่ว่าในหลายข้อนี้จะแสดงระดับความเข้มข้นของความรู้สึก ระดับความเข้มข้นของความคิดเห็น ระดับความเข้มข้นของความถี่ของพฤติกรรมนั้นๆ ซึ่ง ยกตัวอย่างระดับความพึงพอใจ เราสร้าง แบบประมาณค่าเพื่อให้คนตอบระดับความพึงพอใจของ การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นมันก็จะเรียงระดับความเข้มข้นจากพอใจน้อยที่สุด น้อยปานกลาง พอใจมาก พอใจมากที่สุด หรือแม้กระทั่งระดับความเป็นจริงเกี่ยวกับบุคคลคนนั้น เป็นจริงน้อยที่สุด เป็นจริงน้อย เป็นจริงปานกลางมาก แล้วก็มากที่สุด หรือระดับพฤติกรรมที่ปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่นเราเก็บรวบรวมข้อมูลที่เป็นพฤติกรรมการออกกำลังกาย เขามีระดับพฤติกรรมที่เขาปฏิบัติมากน้อยระดับความเข้มข้นมากน้อยเพียงใด เริ่มตั้งแต่พฤติกรรมที่ปฏิบัติน้อยที่สุด พฤติกรรมที่ปฏิบัติน้อยปานกลางไปจนถึงพฤติกรรมที่ปฏิบัติมากที่สุด แบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของมาตรประมาณค่า และมาตรประมาณค่าที่มักนิยมใช้ก็คือเป็นมาตรประมาณค่าแบบ Likert Scale ซึ่ง ลักษณะมาตรประมาณค่าอาจจะเป็นมาตรประมาณค่า 5 ระดับ มาตรประมาณค่า 7 ระดับ หรือ 4 ระดับ อันนี้คือขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของโครงการวิจัยนั้นๆ อันนี้เป็นตัวอย่างของแบบประมาณค่าในลักษณะการสอบถามระดับความพึงพอใจ เพราะฉะนั้นผู้วิจัยก็จะกำหนด รายการประเมินหรือข้อคำถามขึ้นมา แล้วก็ สร้างเป็นมาตรประมาณค่าในที่นี้เลือกเป็นมาตรประมาณค่าแบบ 5 ระดับ ก็คือไล่ตั้งแต่ระดับความพึงพอใจน้อย น้อยที่สุด น้อยปานกลางมาก แล้วก็มากที่สุด ทีนี้เรามาดูตระกูลที่ 2 แบบปลายเปิดหรือ Open End ลักษณะแบบปลายเปิดจะ เป็นลักษณะข้อคำถามที่ผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ย จะต้องเขียนตอบข้อมูลนั้นด้วยตัวเอง ซึ่งการเขียนตอบเนี่ยอาจจะเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือการให้ข้อเสนอแนะให้มุมมอง ให้แนวทางการแก้ปัญหาต่างๆที่ผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ย ต้องการให้กับ ผู้วิจัยหรือโครงการวิจัยนั้นๆ ซึ่งลักษณะนี้ผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยจะมีอิสระในการให้ข้อมูล มีอิสระในการแสดงความคิดเห็นหรือให้แง่คิดมุมมองต่างๆกับโครงการวิจัย ซึ่งลักษณะแบบปลายเปิดจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ก็คือแบบแรกจะเป็นแบบเติมคำโดยที่จะเป็นลักษณะการเติมคำหรือตัวเลขลงในช่องว่างที่แบบสอบถามกำหนด ส่วนที่ 2 เป็นแบบ ตอบสั้น แบบตอบสั้นเนี่ยจะเป็นการเติมคำในช่องว่างโดยอาจจะเป็นวลีหรือเป็นประโยคที่ไม่ยาวมากนัก ส่วนแบบที่ 3 เป็นแบบความเรียง แบบความเรียงเนี่ยจะเป็นการตอบโดย ผู้ตอบแบบสอบถามแสดงความคิดเห็นข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ปัญหาหรือประเด็นอื่นๆลงในพื้นที่ที่ผู้วิจัยออกแบบเอาไว้นะคะ ขอยกตัวอย่าง รูปแบบคำถามคำตอบที่ใช้ในแบบสอบถาม ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นตอนที่ 1 ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ตอบแบบสอบถาม ในที่นี้จะมี 4 ข้อด้วยกัน จะสังเกตเห็นว่าข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เนี่ย จะ เป็นลักษณะแบบตรวจสอบรายการหรือ checklist ซึ่งผู้ตอบเนี่ยก็จะตอบเพียงแค่ข้อใดข้อหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นประสบการณ์ทำงานในหน่วยงาน ถ้าเราอยู่ในช่วง 7 ปี เราก็จะตอบตรงที่หมายเลข 2 ซึ่งเราจะเลือกเพียงแค่ข้อ 2 ได้เท่านั้น ในกรณีที่ไม่ตอบข้อใดเลย อันนี้ก็คือสามารถเกิดขึ้นได้ เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันผู้ตอบแบบสอบถามมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบบางข้อที่เขาไม่ยินยอมในการให้ข้อมูลกับผู้วิจัย ส่วนข้อ 4 ข้อ 4 จะเป็นลักษณะการเติมคำ คือเป็นเติมเพียงแค่เป็นตัวเลขประสบการณ์ทำงานในหน่วยงานที่ท่านปฏิบัติงานในขณะนี้ ซึ่งความแตกต่างของข้อ 3 กับข้อ 4 เนี่ยค่ะ มีความแตกต่างกัน การ ตอบข้อมูลในลักษณะข้อ 3 ที่เป็นแบบตรวจสอบรายการเนี่ย ในกรณีที่ผู้ตอบตอบว่า 7 ปี ผู้ตอบจะต้องติ๊กเลือกคำตอบคือข้อ 2 ซึ่งการตอบในลักษณะ การออกแบบข้อคำถามในลักษณะนี้ นักวิจัยจะวิเคราะห์ข้อมูลในลักษณะความถี่ร้อยละของแต่ละช่วงปี แต่ในขณะการตอบในลักษณะของการตอบเบอร์ 4 หาก ผู้ตอบแบบสอบถามตอบ 7 ปี ตอบมาระบุตัวเลขมา การตอบแบบเติมคำในลักษณะของข้อ 4 เนี่ยค่ะ จะมีประโยชน์คือผู้วิจัยสามารถนำข้อมูลของทุกคนที่ตอบมาหาค่าเฉลี่ยประสบการณ์ทำงานในหน่วยงานได้ เพราะฉะนั้นข้อ 4 จะวิเคราะห์ข้อมูลหรือนำเสนอข้อมูลเป็นลักษณะ ค่าเฉลี่ยของประสบการณ์ทำงานได้ ซึ่งแตกต่างจาก การวิเคราะห์ข้อมูลในข้อที่ 3 เพราะฉะนั้นในการเลือกรูปแบบคำถามคำตอบเนี่ยจะมีผลไปสู่นำไปสู่เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล หรือการนำเสนอข้อมูล ในส่วนของบทที่ 4 นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง รูปแบบคำถามในลักษณะถัดมาอย่างเช่นในข้อที่ 1 อย่างเงี้ยค่ะ ข้อ 1 เนี่ยจะเป็นข้อมูลปลายปิด ก็คือ ผู้ตอบก็จะเลือกตอบมาว่าความคิดเห็นของเขาเขามีความเปลี่ยนแปลงด้านความรู้ความเข้าใจเมื่อเทียบกับก่อนเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นยังไงไม่ต่างจากเดิมดีกว่าเดิมหรือดีขึ้นกว่าเดิมอย่างมาก ซึ่งข้อมูลในลักษณะนี้จะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขก็คือเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 สิ่งที่ผู้วิจัยจะวิเคราะห์ข้อมูลก็คือเป็นเช่นเดียวกันก็คือเป็นความถี่หรือเป็นร้อยละ แต่ในขณะที่ตัวอย่างข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เนี่ยผู้ตอบแบบสอบถามจะเขียน อธิบายและยกตัวอย่างสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเรียนออนไลน์ ว่าจะนำไปใช้ในโครงการวิจัยหรือใน thesis ในวิทยานิพนธ์ที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยอย่างไร ข้อมูลที่ได้จากข้อคำถามในลักษณะข้อ 2 จะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพหรือ qualitative data ไม่ได้เป็นตัวเลข แต่เป็นสภาพเป็นลักษณะ เป็นรายละเอียดต่างๆที่ผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยต้องการที่จะตอบให้กับผู้วิจัย ซึ่งข้อมูลในลักษณะนี้จะเป็นข้อมูลปลายเปิด ก็ได้เห็นตัวอย่างของรูปแบบคำถามคำตอบ แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล การออกแบบการวิเคราะห์ข้อมูล สำหรับโครงการวิจัยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรายละเอียดสาระสำคัญของบทที่ 1 หลักการออกแบบ เครื่องมือสำหรับการวิจัยทางสังคมศาสตร์ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการระบุตัวแปร และการนิยามตัวแปร การเลือกเครื่องมือสำหรับการวิจัยทางสังคมศาสตร์ และการทำความรู้จักกับรูปแบบคำถามคำตอบสำหรับการวิจัยนะคะ ค่ะสำหรับบทที่2นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการสร้างเครื่องมือสำหรับการวิจัยทางสังคมศาสตร์นะคะ ส่วนรายละเอียดสาระสำคัญจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเราติดตามกันในบทที่2ต่อไปนะคะ